โอ้โหอุตส่าห์ทำดีแล้วแต่ไปพลาดตรงนึงอะเนี่ย คิ้วยักษ์เนี่ยครับ โอ้ยไปพลาดตรงคิ้วยักษ์ ขอให้หลวงพ่อกลวยคุ้มครองครับทำไมผมถนัดแต่หลวงพ่อกลวยเนี่ย วาดรูปก็วาดหลวงพ่อกลวยโอมสิบทิศครับ ยังไงพรุ่งนี้คงได้เห็นผมเอาใหม่ ไม่อยากให้โดนคิ้วยักษ์เลย โอ้โห แก้มาสองรอบเลยไอ้โน้ตโอเคครับอย่ามาดูงานกัน โอ้ยยกมือไหว้กันนะโอเคครับ จากหลวงพ่อคูณกลายเป็นหลวงพ่อกลวยอ่ะผมครับโอมสิบทิศท้าวฟืนเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกเด่งดังกับเขาเถิดนะ <laughs> ลองชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอเคครับ มาดูงานกันครับขอให้หลวงพ่อกลวยของเราครับ แก้ใหม่กันไม่ผ่านเลยทำให้ลูกค้าดีที่สุด ผมว่าผมจะเอา4 เซนนะ คืนนี้ครับทำให้ดีที่สุดครับ เดี๋ยวมาดูงานกันพระหลวงพ่อกลวยของเราครับ